บรรยากาศไทยๆแบบนี้นะคะทำให้นึกถึงลำตัดบอกเลยว่าคณะนี้เป็นลูกศิษย์ของครูหวังเต๊ะนะคะขอต้อนรับคณะลำตัดศิษย์มีครูค่ะ
ดวงจันทร์วันเพ็ญ ลอยเด่นนภาส่งแสงลงมาชื่นอุราเพลินตาหน้าชม จักรจันเรไร ก้องไพรละคายเสียงระงม หนาวรักหนาวลมละนอแสนละทมอกนาง
ดวงจันทร์วัน
เพ็ญ ลอยเด่นนภาแสง
ลงมาจิตตุลาจำตาหน้าชมจักรจันทร์เรไร
ก้องไพรเสียงระงม หนาวรักหนาวลมละนอ วีหกนกร้อง ยุงทองลำไพ มองเห็น แต่ไก่เกาะกิ่งใจปากใจระงม ลำแพงชุรางเอี่ยมสำอางน่าชื่นชม แม่แผ่ปีกลับลมละนอ ฉันยืนชมมิได้วาง
จันทร์วันเพ็ญ ลอยเด่น ลงมา งามตาหน้าชมจักรจันทร์เรไรก้องไพรลงเสียงระงม
หนาวรักหนาวลมละนอ
หนาวรักหนาวลม
ท่านที่มาวันนี้ สวัสดีทั่วทั่วกัน ให้ท่านที่นี่มีความสุขเชิญชมให้สนุกลำตัดยุคปัจจุบ
ชัดชัาท่านที่มาวันนี้สวัสดีทั่วทั่วกัน
น
ท่านที่มาวันนี้
มาวันนี้สวัสดี
สวัสดีทั่วทั่วกัน
ทั่ว กันท่านที่นี่มีความสุข
ท่านที่นี่มีความสุข
ที่นี่มีความสุขเชิญชมสนุกปัจจุบัน
สิบนิ้วขึ้นประนมพร้อมกับก้มเกสี ท่านที่มาวันนี้สวัสดีทุกๆท่าน
เป็นไงคะ
ขอให้ท่านมีความสุขให้ท่านสนุกสบาย
จริงค่ะ
จ้า
ทั้งท่านหญิงและท่านชายดิฉันเป็นฝ่ายบริการดิฉันบริการด้วยคำกลอนขออวยพรน้องพี่พรใดที่ดีๆจงเกิดมีแก่ท่าน
จริงค่ะ
ขอให้อายุวันนะสุขะพละให้ท่านแพ้แก่พระให้ท่านชนะหมู่มารถ้าคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคิดนะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประดิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสถิตพิทักษ์จงปกปักเป็นประจักษ์พยานให้ท่านผู้ชมที่นิยมลำตัดอย่าข้องอย่าขัดดังคำที่ขานจะทำอะไรก็ขออย่าให้ผิดพลาดให้ขาวสะอาดมีมาตรฐานจะคิดค้า ขายให้กำไรคล่องคล่องมั่งมีเงินทองสักสองสามล้านถ้าท่านคิดจะมีเงิน
เป็นไงคะ
ก็ขอให้เงินมากองถ้าท่านคิดจะมีทองให้กายกองเต็มบ้าน
เป็นยังไง จ้า จ้า
มีกุลบุตรก็ขอให้กล้า มีกุลธิดาก็ขอให้เก่งเดินรับเช็คก็อย่าให้เด้ง
ทำไมคะ
โอ้อันนี้สำคัญ
ให้เฮงเฮงตลอดกาล
ชัดชามาวันนี้สวัสดีทั่วทั่วกัน
สวัสดีทั่วการ มาวันนี้สวัสดี
ปฏิมาวันนี้สวัสดีทั่วทั่วกัน
ท่านและที่นี่มีความสุข
ให้ท่านที่นี่มีความสุขชมสนุกปัจจุบัน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
แหมให้พรกันแต่เช้าเลยแม่แม่จ๋า
นี่ไง ฮะ
ไม่เห็นแล้วนึกถึงคุณแม่เนาะ
จริง
อืม
วันนี้เป็นวันสำคัญนะคะ
ครับคุณแม่ครับ
อ๋อนึกถึง
วันนี้วันลอยกระทง
วันนี้เวลาทองเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวหน่อยดีกว่าว่าทำอาชีพอะไรบ้างชื่ออะไรบ้างครับผม
ค่ะชื่อ อาจารย์สุวิญญากังสดานหรือครูมู่หลานค่ะ
อืม นี
ค่
่
ค่ะค่ะ
คุณลูกสาวเคยมารายการเราแล้วด้วย
ะ
มาเมื่อวานนี้เอง
เออเมื่อวันก่อนเมื่อวันเมื่ออาทิตย์ก่อน
อ๋อ ใช่ใช่
ค่ะเมื่ออาทิตย์ก่อน
ใช่ไหมเมื่ออาทิตย์ก่อน
ใช่ครับ
อือหือ
ค่ะค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ลูกสาวเป็นเจ้าแม่เกม
ค่ะ
เจ้าแม่เกม
โชว์
ค่
โชว์ไง
อ๋อ
ะ
ค่ะ
อ่า
ชื่ออาจารย์จารุพัฒน์จุนสำลีหรือครูหวานยานาวาค่ะ
ครับ
ค่
อ่า
เป็นเจ้าของสวนอนุรักษ์
ะ
ใช่ค่ะทำเป็นแหล่งการเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนและบุคคลทั่วๆไปค่ะ
อยู่ตรงไหนฮะ
กลางใจกรุงเทพมหานครคือเขตยานาวาถนนพระรามสามค่ะ
อ๋อ อ๋อคนอื่นเขาทำคอนโดหมดแล้วอันนี้
อืม
ใช่ค่ะ
ทำสวนทั้งหมดกี่ไร่
เป็นสวนอนุรักษ์
ค่ะ หกไร่เศษๆค่ะ
หกไร่
โอ้แม่จ๋า
สุดยอด
หกไร่อะจ้าสวัสดีจ้า
นี่ดู
รับสมัคร
ค่ะ
แถวนั้นตอนนี้เป็นคอนโดมิเนียมหมดแล้วแต่แม่เลือกที่จะทำเป็นสวนอนุรักษ์
คนสวนอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
คืออันนี้อนุรักษ์ไว้ตั้งแต่รุ่นไหนมาเนี่ยฮะ
รุ่นบรรพบุรุษของเราอะค่ะถ้าสมมุติว่าเราขายตรงนี้ไป นะเด็กๆก็ไม่มีเรียนแล้วเราก็จะย้อนประวัติศาสตร์ไม่ได้ค่ะมันก็จะหมดไป
แล้วแล้วมีคนมาขอซื้อแบบแพงๆเลยไหมคะ
มีค่ะมีอยู่ตลอด
แต่ว่าก็ไม่ขาย
ไม่อะค่ะเรายืนหยัดเพื่อที่จะเป็นอนุรักษ์
ฮะ
นะคะในเชิงอนุรักษ์แล้วก็เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับคนทั่วไปค่ะ
หกไร่ตรงยานาวาขอบอกว่าอันนี้เนี่ยบรรยากาศตั้งแต่เมื่อหลายสิบปีเป็นยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลย
ค่ะ ค่ะเป็นร่องสวนค่ะ
อืม
เป็นร่องคือเมื่อก่อนตรงยานาวาจะเป็นร่องสวน
ใช่ค่ะ
รอบๆนี่กลายเป็นตึกไปหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะเป็น
เหลือตรงนี้จุดตรงนี้ตรงเดียว
ค่ะเป็นสวนถูกล้อมด้วยเมืองค่ะ
แล้วมีคนให้ความสนใจเยอะไหมฮะ
อืม
สนใจค่ะ
นี่อันนี้เพิ่งรู้ถ้า
ค่ะเด็กๆตั้งแต่อนุบาลนะคะตั้งแต่ปฐมวัยถึงด็อกเตอร์เลยค่ะไปดูกันนะคะ
ดูสิฮะ คุณธัญญาดูจะจะเห็นต้นไม้เก่าๆต้นไม้ใหญ่ๆยังอยู่ตรง
อืม อือ
เออ
นี้เนาะ
หือ
ค่ะ
กลายเป็นปอดของยานาวาไปเลยก็ได้
ใช่
หกไร่
มันเป็นมันเป็นอนูเล็กๆของแผ่นดินนะคะแต่เราก็จะอนุรักษ์ไว้เพื่อที่จะสืบทอดวัฒนธรรมเป็นแหล่งการเรียนรู้เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต
จริง
ยังไงแม่ก็ไม่ขาย
ผมอยากไปอ่ะ
ไม่ขายหรอกค่ะ
นายทุนเขาเอาเงินมาให้ยังไงก็ไม่ขาย
<laughs>
ไม่ขาย
ร้อยล้านแม่ร้อยล้าน
ขายยังไงก็ไม่ขายแน่นอน
อ๋อมันได้มากกว่านั้นสิ
คือทำสิ่งนี้มันมันเกิดความภูมิใจของตัว
เหรอ
อืม
เองมากกว่านะคะ
จริงจริง
ค่ะ
ค่ะถ้าเราไปจากที่นี่แล้วเราจะต้องไปปลูกต้นไม้เองมันไม่ทันแล้วค่ะมันไม่มีต้นไม้เก่าๆที่เราเห็นเราสัมผัสตั้งแต่เล็กๆแล้วค่ะเราไม่เห็นแล้ว
อันนี้น่ายกย่องเนาะน่ายกย่องมากๆ
น่ายกย่อง
ขอบคุณ
เลยที
แม่มี
ค่ะ
เดียว
ที่เหลือๆไหมฮะแจ็คอยากจะปลูกบ้านแม่น่าจะมีที่เหลือเยอะเพราะว่าดูเอาหกเอาหกไร่ไว้เป็นศูนย์การเรียน
หกไร่หกไร่
แม่แล้วทุกวันนี้แม่มีที่ตรงไหนเหลืออีกแจ็คอยากจะปลูกบ้านซะหน่อย นี่แม่ไหมแจ็ค
แม่แม่ผม แม่ผมเลย
เอาเลยค่ะ
แม่
นี่
มีลูกน่ารักเอาแล้ว
เลย
ใช่แม่
ค่ะ
ค่ะมาท่าน
อีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
สุดท้ายค่ะ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยนะคะ
หงทองค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นแม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่
โอ
ปกติ
บ้าน
้คุณพี่หงทอง
โอ้
อ่า
มา
ถามจริงมารวมตัวมารวมตัวกันมารวมกลุ่มกันเนี่ยมาเล่นลำตัดกันได้ยังไง
ใช่ค่ะ
อืม เริ่มจากใครคะ
เออก็คือว่าเราจะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยไว้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ให้สูญสลายไปกับกาลเวลา
ครับ
เพราะว่าท่านปรมาจารย์ลำตัดนี่ท่านก็ล่วงลับไปหลายหลายท่านแล้วนะคะ
เลิกหมดแล้วค่ะ
อย่างที่แม่หงบอกว่าไปอยู่ใต้หมดแล้ว
ไปอยู่ใต้หมดแล้วค่ะ
อยู่ใต้ไหนฮะ
อืม
ใต้ดินค่ะ
ใต้ดิ
แม่
ค่ะ
นี่รวมตัวกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
ประมาณสามปีค่ะ
อ๋อเพิ่งมารวมตัวกันสามปี
สามสิบ
ใช่ค่ะ
แต่ท่านท่านหนึ่งขอโทษนะฮะอันนี้ท่านท่านเหลือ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 แขนข้างจะตีกลองได้ยังไงฮะเนี่ย
ค่ะค่ะ
นี่ดูนี่
ตีได้
ยังตีได้อยู่เลยแล้วไปรวมตัวกันอีท่าไหนเลยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็ก
มาคนละทิศค่ะ
ๆฮะ
ค่ะมาคนละทิศแต่ด้วย
แล้วมาปะ
มารวมกันได้ยังไงอะคะ
ด้วยความรัก
อืม
นะคะในวัฒนธรรมที่มันจะถดถอยไปแล้ว
อืม
ค่ะ
เราก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาค่ะแล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย
ครับ
บริหารเพราะว่าในในเรื่องของสมองนี้สำคัญมากๆเลยนะ
ค่ะ
ฮะ
คะเพราะว่าเอ่อเราสูงอายุแล้วเราก็จะทำสิ่งที่มันดีงามให้เกิดแล้วก็ถ้าไปอยู่จับเจ้าโอ้
อืม จะยิ่งแก่
รอลูกยิ่งแก่ไม่
อืม
อืม
ยอมอะค่ะ
นี่
ครับ
ค่ะ
อืม
คุณนายแม่บอกไม่ยอมเลยอย่างคุณมู่หลานเนี่ยดูนะฮะนางยังแบบเช้งกระเดะลูกสาวนี่จบอักษรจุฬาวันก่อนมาที่รายการ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รู้ไหมคุณแยะคุณธัญญา คุณแม่เนี่ยเป็นแชมป์เดินทน ยังไงฮะแชมป์เดินทนหกสมัยรวด
โห หกสมัยเลยเหรอคะ
ก็เป็นนักกีฬามาตั้งแต่เป็นสาวๆแล้วค่ะ แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็รักในการออกกำลังกายมากค่ะ ก็พอดีเขามีการแข่งแข่งขันกีฬาเดินทน
ครับ
ของกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็ไปเป็นสมาชิกอยู่ที่ชมรมโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์เขาก็ส่งไปแข่งขันค่ะ
อืม
ใช่นี่
แล้ว
นู่น
ครับ
อืมโอ
ค่ะค่ะ
นู่น
ทางขวามือของผมนี่นะคุณผู้
้
แล้ว
นี่
ชมครับ
ก็เป็นนักกีฬาของการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยค่ะค่ะ
นี่
ครับอ๋อเหรอฮะ
เหรียญเต็มไป
ใช่ค่ะ
ทุกวันที่คุณแม่เดินได้เดินได้ไกลสุดกี่กิโล
หมดเลย
ก็ที่แข่งแข่งมาก็ห้ากิโล
ห้ากิโลโถเจ้าแม่
ค่ะค่ะ
ยอด
เอ้ยมาดามเอ้ยสองร้อยเมตรที่แหกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แม่อายุเท่าไหร่แล้วนี่
ปีนี้เจ็ดสิบแล้วค่ะ
ฮะ
เจ็ดสิบแล้วเหรอคะโอ้ยยังดูสาวอยู่เลย
ก็เนี่ยค่ะเล่นกีฬามาตลอดเลย
โอ้คุณ
เห็น
เจ็ด
แม่
ไหม
สิบ
ผลของการเล่นกีฬ
จะหกสิบเอ็ดแล้วค่ะ
หกสิบเอ็ด
า
ค่ะ
เจ็ดสิบ
ค่ะ
สุดยอด
เจ็ดสิบเป็นยังไงคะ
เช้ามาคุณนายยังไปร้านทำผมตีโป่งสุดฤทธิ์
เช้งกับเดะเลยค่ะ
ขาดไม่ได้กับการตีโป่งตอนเช้าเช้า
จริงจริงจริง
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ขออนุรักษ์ทรงฟาร่าไว้ตลอดชีวิต
คือเช้ามายังไงก็ต้องตีโป่ง
ค่ะ
พูดตายแล้วคุณนายแม่นางรถเนาะ
เช้านี่จะต้องไปเดิน
เลิศมาก
สามถึงห้า กิโลทุกวัน
ทุกวัน
ฮะ
แล้วเย็นก็เต้นแอโรบิกทุกเย็นค่ะ
โอ้
ค่ะ
แต่ต้องตีผมไป ผมต้องฟาร่าไป
ใช่ค่ะ
ทุกเช้า
เช้าเช้านี่เดินกี่เดินเดินกี่กี่
ต้องสวยไว้ก่อน
เช้าก็เดินเดินประมาณตอนเช้านี่ประมาณสักหกโมงเช้า
โมง
อืมตื่นมากินกาแฟกับปลาต้องโกก่อนไหม
ค่ะค่ะ ไม่กาแฟแม่ก็ไม่กิน
อ๋อแม่ไม่กินด้วย
แล้วกินอะไรแม่กินอะไร
ดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียว
อ๋อคุณแม่ดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียว
น้ำแข็งนี่ในชีวิตไม่เคยไม่เคยกินเลยเพราะว่า
อ๋อหรือ
อืม
กลัวเส้นเสียงเสีย
อ๋อแต่ร้องลำตัด
อืม
เดี๋ยวร้องลำตัดไม่ได้ค่ะค่ะก็จะดื่มแต่น้ำเปล่า
ไม่ได้ แล้วอาหารเย็นล่ะฮะ
อาหารเย็นก็ ทานน้อยน้อยหน่อยค่ะทานเป็นพวกผักพวกผลไม้แทน
เนี่ยเหรอเจ็ดสิบแล้วขอโทษนะยาย
เห็นไหมดูแลสุขภาพได้ดีมาก
ไม่ได้มานั่งอวยเป็นแขกเหมือนห้าสิบ
เออ
โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เหมือนห้าสิบกว่ากว่า เจ็ดสิบแล้วแต่ละท่าน
เอาอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้นะคะ มีมีท่านผู้สูงอายุหลายคนที่อยากที่จะทำหากิจกรรมเสริม เพื่อที่บางคนอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าบ้างอะไรบ้าง
อืมอืม
ครับ
มีวิธีการแนะนำไหมคะว่าควรที่จะทำอะไร
ก่อนอื่นเลยนะคะก็จะขอแนะนำว่าให้ไปหาชมรมที่มีผู้สูงอายุอยู่
ค่ะ
หนึ่งมีเพื่อนนะคะอันนี้สำคัญมากเลยเราไม่อยากให้ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่อย่างเงียบเหงาโดดเดี่ยวนะคะ
อือฮึ
อืม
ชมรมที่ไหนที่เขาเปิดนะคะใกล้บ้านที่สุดสะดวกที่สุดนะคะแล้วก็ถูกใจมีเพื่อนก็ไปสมัครเป็นสมาชิกของชมรมนั้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาจะมีที่ชมรมเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมให้ตลอดเวลาเลยอย่างที่ชมรมโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ที่
ครับ
อืมอืมอืม
พวกแม่อยู่กันเนี่ยนะคะมีทั้งดนตรีไทยด้วยนะคะมีทั้งร้องคาราโอเกะด้วยมีทั้งให้เล่นกีฬาด้วยมีทั้งซ้อมลำตัดด้วยค่ะ
อ๋อ ครับแม่ อืม
ค่ะ
ค่ะมีทุกอย่างเลย
นี่อย่างนี้ผมถามเป็นความรู้หน่อยแม่ลำตัดกับเอ่อฉ่อยนี่อันเดียวกันไหมฮะ
ค่ะ
คนละอย่างค่ะ
คนละอย่าง
คนละอย่าง
ค่ะ
ฮะ
มีความแตกต่างกันยังไง
อืม
คุณแม่ล่ะคุณแม่ล่ะ
คะ
หกคุณแม่หกไร่
คุณแม่ก็มากกว่านั้นสิคุณแม่มีเยอะกว่านั้นสิ
อ๋อที่ดินที่
ค่ะ
คุณแม่มีกี่ไร่
คุณแม่สัมภาษณ์คุณแม่หน่อยไหม
คุณแม่ตอนนี้นี่เอ่อ
แจ็คมายืนใกล้ๆกันดีมั้งเนี่ย
โอ้
คุณแม่คุณแม่ท่านผู้ชมฮะวันนี้แน่นอนว่าคนเราบางทีเพิ่งเคยคุยกับพี่ไก่วรายุทธพี่ไก่วรายุทธกันที่บอกว่าหกสิบสองเหมือนกันพี่ไก่บอกมดถ้าเราไม่ปล่อยให้ตัวเองแก่ตามอายุหรือเราหยุดนับอายุมันเนี่ยแล้วเราทำตัวให้มันสดชื่นแล้วมีอะไรทำตลอดเราไม่มีวันแก่เราไม่มีวันแก่เลยจริงๆ
อืม อืมอย่าไปคิดว่าตัวเองแก่เนอะ
จริงๆก็ดู
อืม
ต้องคิดว่าตัวเองหนุ่มสาวตลอดเวลานะคะวันนี้
แต่ละท่าน
ครับ
ขอบคุณคณะศิษย์มีครูทุกท่านค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่เห็นว่า
ก่อนไป
มีเพลงลอยกระทงมาฝากด้วยใช่ไหมคะ
ก่อนไป
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่เป็นพิเศษยังไงพิเศษยังไง
อ่ะงั้นเราปิดเบรกกับเพลงเลยดีกว่า
ก็จะร้องเป็นเนื้อภาษาอังกฤษ
เป็นเวอร์ชั่นภาษา
นี่ไง
ภาษาอังกฤษนะครับผม
อังกฤษ ภาษาอังกฤษอ่ะเอายังครับพร้อมนะครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมนะฮะพร้อมแล้วไป
Full moon in the twelve bank river come from the bank all women and men enjoy floating in ลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทง Fishnet enjoy my dear แล้วถูกคำรำวงรำวงออนลอยกระท Day รำวง on ลอยกระทง Day was to come and happiness.
ถ้าคุณตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันเหรอแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้คุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าฮะ